สิครับเอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะครับ อธิษฐานจิตใจเห็นไหม
คู่กรรมมาเลยเหรอคะ
ครับ
คู่กรรมไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มของคู่กรรมหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ไงคุณเปรมสุดาไหวหรือเปล่า
กำลังงงอยู่
อังสุมาลิน
ตกกระจายถึงกับก้มดูข่าวอะไรกันเนี่ย
คุณอังสุมาลิน
ข่าวยังไงกูบุรี
อ่าให้นี่แหละครับคือที่ปทุมธานีเนี่ยคือชาวบ้านเขาไปพบเป็นเครื่องบิน
ค่ะ
อืม
น่าจะเป็นเครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วนะครับเอาไปดูนะครับว่าเครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเขาบอกว่าชิ้นส่วนของเครื่องบินรบสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มีคนไปพบก็คือนายสุชาติเทศนอกอายุห้าสิบสองปีเล่าให้ฟังบอกว่าตนเองพบเองขณะกำลังใช้รถเนี่ยขุดดินปรับแต่งดินให้กับข้าราชการเกษียณท่านหนึ่งก็ใช้รถเนี่ยขุดเข้าไปลึกประมาณหกเมตรผลปรากฏพอตอนหกเมตรเนี่ยไปกระทบกับโลหะจนเกิดประกายไฟเลยนะครับ
อืม
จากนั้นก็ค่อยๆขุดอย่างระมัดระวังนำชิ้นส่วนบางส่วนขึ้นมาได้ตรวจสอบดูน่าจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องบินรบญี่ปุ่นเพราะว่าที่ตัวเครื่องเนี่ยมีภาษาญี่ปุ่นกำกับไว้ชิ้นส่วนที่ขุดพบได้ขณะนี้มีเพียงส่วนหัวของเครื่องบินเท่านั้นนอกจากนี้ก็มีล้อเกจวัดน้ำมันแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยคาดว่าน่าจะฝังอยู่บริเวณข้างเคียงนั่นแหละครับ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกว่าซากเครื่องบินลำนี้นะคะ น่าจะเป็นเครื่องบินรบนากาชิมะในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ มีอาวุธปืนกลประจำอยู่ สอง กระบอกนะคะ น่าจะสร้างมาประมาณร้อยปีได้แล้วค่ะ ตอนนี้มีการประสานไปยังกองทัพอากาศแล้วนะคะ เพื่อจะดำเนินการขุดค้นชิ้นส่วนที่ยังคงเหลือต่อไปด้วย
ค่ะ